ผมว่ามันคือหนึ่งในกีฬาที่ค่อนข้างที่จะท้าทาย การบังคับม้า การใช้ความเร็ว
การทำงานเป็นทีม การทำงานที่มีความสามัคคีกันระหว่างคนและม้าและคนและคน
ถ้าคนไม่เคยมาดูการเล่นโปโลนี่จะนึกว่าเป็นกีฬาแบบเรื่อยๆ แล้วก็ตีปึ้งแต่จริงๆมันไม่ใช่
มันน่าอัศจรรย์นิดนึงตรงที่สิ่งที่เราเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาจาก passion ของคนไม่กี่คน 20 ปีเนี่ยมีความทรงจำมากมายที่เกิดขึ้น ผมหวังว่าความทรงจำดีๆ เหล่านี้จะได้เติบโตแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นไปอีก